คุณผู้ชมเงียบๆไว้ คุณเห็นกวางที่อยู่ข้างหน้าเรานั่นหรือเปล่า ช่างเป็นกวางที่ดูแล้วอุดมสมบูรณ์มากจริงๆ อย่าบอกใครแต่ช่วงนี้กูตกอับ ผมจำเป็นที่จะต้องออกล่าสัตว์เพื่อหาอาหารประทังชีวิตไปวันๆ พร้อมนะทุกคนตอนนี้เหยื่ออยู่นิ่งๆแล้ว
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
สามสอง หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวยิงแบบนี้มึงติด Free Fire เกินไปแล้ว มึงจะลากหัวทำ มันไม่ได้ราคา โอเค ต้องขอโทษที่ skill ล่าสัตว์ของพี่มันขัดใจน้อง พวกคุณต้องอย่าลืมว่าผมเป็นเกมเมอร์ที่เพิ่งจับปืนเป็นครั้งแรก บางทีอาจจำเป็นที่จะต้องได้รับการฝึกล่าสัตว์แบบจริงๆ จังๆก่อนกับเกมเกมนี้ Gone Hunting เกมนี้จะเป็นเกมปานาติบาตแบบ ทู in วัน ทั้งล่าสัตว์แล้วก็จับปลา ผ่านประสบการณ์สุด relax RPG Adventure Oh no RPG Adventure เลยหรอ แล้วเกมนี้ผมสับยิงได้ไหม oh my god ผมว่าผมน่าจะสับยิงได้ว่ะ เฮ้ยมันเหมือนเกมล่านกเลยเนาะคุณผู้ชม มันเหมือนเกมล่านกที่เรานั้นเคยเล่น <gasps> นั่นตัวอะไรนะเฮ้ยหยุดนะ ไม่ฉะนั้นล่าซะดีๆ เฮ้ยนี่อะไรยิง โอ้ยิงเข้าหัวใจ ตายไหมน่ะ bullseye กด E ย่าเฮ้ยจะจับแกได้แล้ว Ringtail Raccoon อ่าผมสามารถเอาสิ่งนี้ไปขายได้ ผมอยากจะขายสัตว์ตัวนี้ครับผมได้เงินมา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทอย่างนั้นเหรอ อืม เบ็ดพื้นฐาน โอเค แม่เกมนี้ two in one จริง ๆ เลยว่ะ นะครับ ทั้งตกปลา and ล่าเหยื่อ ไม่ใช่ล่าสัตว์แบบ two in one Let's go เฮ้ย ภาพสวยมากเลยนะคุณผู้ชมเกมเกมนี้ชอบ นี่เป็นเกมผสม fish เอาพูเหรอ โอเคเราต้องดึง แล้วทำไมมันมีสาม อะไรอ่ะ ให้เรากดคลิก กดโฮ oh no มินิเกมแบบใหม่ล่าสุด ว้าว oh my god เฮ้ย ผมได้อะไรมาวะเนี่ย แวมไพร์ปู ปูแบบแวมไพร์เหรอ แล้วนี่น่าจะเป็นของหายากด้วย no ไม่จริงพ่อกับแม่ผมทำได้แล้ว ไหนดูดิราคาจะต้องแบบตัวละ แปดสิบหมื่นล้านแน่นอนเลยนะมันหายากขนาดนี้ Sell หนึ่งพัน บาท ไอเวรมึงหลอกกู อะไรเนี่ย คือเราสามารถที่จะซื้อ trap ได้นะครับ เพื่อเป็นการจับสัตว์ออฟไลน์ <laughs> เฮ้ย มีด้วย oh my god จับสัตว์แบบออฟไลน์ ผมจะเอาที่ดักสัตว์ตรงนี้ไปดักตรงไหนวะ <gasps> ไปดักตรงนู้น คุณผู้ชม มันมีกระรอกแดงอยู่เว้ย นี่แหละ ฉันจะทำการดักแกไว้ตรงนี้ เพื่อเป็นการดักจับออฟไลน์ เอาละสิ่งที่ผมจับได้นะครับคือ กระรอกหางแหวนเหรอใช่ไหมถ้าแปลเป็นไทยกระรอกหางแหวนแล้วก็ผมจับปลาตัวไหนได้วะจับตัวนี้ได้โอ้โหได้เงินมาโคตรเยอะได้ เอ็ก พี ก็เยอะด้วยคุณผู้ชมเฮ้ยเกมนี้แม่งเกมดีว่ะคุณผู้ชมเกมดีมากๆเลยเอาล่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืนไรเฟิลก่อน ผมสามารถเล็งได้ใช่ไหมเล็งได้เล็งได้เล็งได้ มา <gasps> นั่นมันหมาจิ้งจอกยิงเรียบร้อยเรียบร้อยลากเข้าหัวเลยลากเข้าหัวเลยหลับไปแล้วแกโดนกูจับได้เฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมเกมดีผมชอบ <gasps> อันนี้อะไรเนี่ย Albino Red Squirrel โอ้ว้าวอืม เข้ากลางหัว bullseye bullseye เรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่งในสิบสองเก็บมาเลยสีซีดด้วยนะจริงๆ albino มึงอะเฮ้ยเจ๋งว่ะเกมเกมนี้ชอบ ชอบนะคุณผู้ชม ยิงเอ้า ทำไมวะ ทำไมมันมันมันไม่ได้เอาใหม่อีกทีนึงอะ ยิง bullseye คือผมอยากรู้คือมัน one shot แล้วมันตายเลยเหรอ บางตัวก็สองตัวอย่างเงี้ย อย่างนี้เราก็ใช้แบบปืนพื้นฐานไปตลอดชีวิตเลยไหมอะ เพราะว่ามันก็นัดเดียวตายอะ nearly perfect อืมเฮ้ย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 หยุดหยุด
Hello.
นายจะทำอะไร อืม ไปขายสัตว์ก่อน หรือว่าผมอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนไรเฟิลหรือว่าเปลี่ยนกระเป๋า หรือว่าเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตกู sell my inventory <laughs> ได้มาพัน พันเอ็ดเองเนี่ยนะ What do you mean มันหมายความว่าไง แป๊บนึง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเอา เอ็ก พี ก่อน พูดจริงๆนะ ผมอยากได้ปืนใหม่ว่ะ แถวนี้มันมีแบบร้านขายปืนไหมนี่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 อันนี้ใช่ร้านขายปืนไหมไม่ใช่อ่ะ โอเคโอเค อันเนี้ยร้านขายปืน unlock ตอนเวลห้า ปวดหัวเลย ไหนๆก็ไหนๆ ตรงนี้มี starter pack นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการซื้อ starter pack ก่อน เพราะว่าเขานั้นให้ของดีกับผม คือเขาให้บูทกูอะ cheesy อยากว่าแต่ทำไมมันต้อง cheesy ด้วยวะ มันเหมือนเนยเหรอ <laughs> เขาเลยเรียกมันว่า cheesy เฮ้ยแป๊บนึงคุณผู้ชมกูลืมไปเลย ที่ดักสัตว์ออฟไลน์กูอะ ดักสัตว์แบบออฟไลน์กูอยู่ตรงไหน Bluegill I don't care I don't care เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชม จับสัตว์แบบออฟไลน์ อู้ผมได้ sika deer มา โคตรกากไอ้นี่หว่า นี่ว่าสิ่งที่กูเสียเงินไป <gasps> กวางแบบติด mutation เออ เรียบร้อย เรียบร้อย ติด mutation เหรอมึงอ่ะหนึ่งในแปดเองเนี่ยนะ ผมควรจับกระรอกดีไหม จับบทอ่ะผมไม่แคร์ยิง เรียบร้อย กวางยิงกวางเรียบร้อย ผมเวลห้าเนี่ย หรือว่าเราควรกลับไปขายของก่อน ผมเอาของมาขาย ขายแบบหมดตัว ได้เงินมาสองพัน เอาล่ะ คราวนี้คุณผู้ชมครับ ผมจะทำการ ซื้อไรเฟิลแบบใหม่ หกพัน โอเค ผมมีเปลี่ยนไรเฟิล damage มันคูณ หนึ่งจุดสอง นะครับ แถมมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะติดสถานะ grass bound ฟังดูเหมือนจะดีแต่แต่แต่กูไม่รู้เรื่อง โอเค ซื้อเบ็ดอันใหม่ด้วย เดี๋ยวซื้อ trap ด้วยคุณผู้ชม เราเราจะเป็นที่ต้องแบบจับสัตว์แบบออฟไลน์ จัดไป ผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาที่ดักสัตว์วางไว้ประมาณตรงแถวตรงนี้ โอเค ตรงนี้ แล้วเอาอีกอันนึงวางไว้ตรงนี้ด้วยโหอันนี้สิบนาทีเลยเหรอ เราสามารถใส่เหยื่อไปด้วยด้วย แต่ผมไม่มีเหยื่อนะ ผมไม่ได้ซื้อมา ผมว่าผมไปแบบหาของหายากดีกว่าคุณผู้ชม ณ สถานที่ต่อไป โอ้ my god นี่ไงล่ะ เฮ้ย มันไม่ตายว่ะ เกือบ perfect เออ เรียบร้อย กวางมูส Oh my god I have กวางมูส แล้วนี่อะไรเนี่ย เอ่อ แพะภูเขา ยิงแพะภูเขาคุณผู้ชม เฮ้ย ทำไมมันเกือบ perfect วะ เฮ้ย เดี๋ยว มันอืดมาก แสดงว่า โอ้ my god มันจะต้องมีบางตัวที่แบบโคตรอึดนะครับคุณผู้ชมครับ
Nope.
คือแบบของของผมอะมันยิงแล้วมันไม่ตายเว้ยอ๋อ Ringtail Raccoon มันหายากเหรอ ผมว่า mutation มันน่าจะหายากนะ โอ้หนึ่งในหนึ่งพัน ขายหมดตัวพันสอง อะโถยกูโดนเกลียนนี่หว่าเอ้ย ยิงระยะไกล อืม อืม เรียบร้อย เรียบร้อย กลายเป็นของกูเป็นของกู จิ้งจอกน้ำแข็ง ghostly เอาจริงผมยังไม่ได้ลองเบ็ดใหม่เลยนะ แต่ว่าตอนนี้ขอยังไม่แคร์เบ็ดใหม่คุณผู้ชม ผมว่าการล่าสัตว์มันมันกว่า <laughs> ผมพูดจริงนะ ผมว่าการล่าสัตว์มันมันกว่าวะนั่นแหละมีอย่างหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้นะครับ ว่าเราสามารถดูเลือดสัตว์ได้ด้วย คือกูเล่นมาตั้งนาน แต่ว่าเลือดสัตว์มันเป็นในตรงสีเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตรงเขียวๆว่าคุณเห็นป่ะ คือมันต้องเต็มเว้ย ถ้าเกิดมันเต็มเมื่อไหร่เราถึงจะจับสัตว์ตัวนั้นได้ แล้วไอเวรนี่มันดันอึดซะด้วยมันเป็น radioactive beaver Are you freaking kidding me ไหนดูดิ ผมจะตกได้ปลาอะไร ไหนๆก็ไหนๆละ fresh water prawn เฮ้ยมันเป็นกุ้งว่ะ มันเป็นกุ้ง มันเป็นกุ้ง เอาล่ะเดี๋ยวผมรอมันกินเบ็ด กดคลิกค้าง ปับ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 คลิกค้าง Toe biter ตัวกัดนิ้วตีนเหรอ มันเป็นตัวอะไรวะ มันตัวอะไรอ่ะ เนี่ย คล้ายๆด้วงกว่างใช่ไหมตัวกัดนิ้วตีนว่า the freak หลับตานะ Red squirrel อืม เกือบ perfect อืม ไอตัวพวกเนี้ยเลือดมันน้อยไง มันเลยจับได้แบบง่ายๆ ก็อย่างที่บอกแล้วมันเป็นเกมแนว RPG คุณผู้ชม คุณจำเป็นที่จะต้องแบบอัพเวลก่อนวะ ดูสิ่งที่ผมจับได้คุณผู้ชม ผมจับได้กวางกากๆราคาถูก เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะเกมนี้มันมีแบบเปลี่ยนฤดูด้วยเหรอใช่ไหม ผมรู้สึกว่า ฉากมันเปลี่ยนไปว่ะ ผมว่าเขาเปลี่ยนฤดูแบบชัวร์ๆเลยใช่ใช่ใช่เจ๋งมากเอาล่ะ ผมว่าผมต้องไปที่ shop คุณผู้ชมแล้วเราจะทำการซื้อเอ่อพวกลูกดงลูกดอกอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับผมอาจจะซื้อปืนใหม่เลย ต้องดูก่อนว่าปืนมัน โอเครู้เรื่องซื้อลูกดอก ลูกดอกมันไม่ได้เพิ่ม damage นี่หว่า เฮ้ยมันก็แบบเพิ่ม mutation นะตอนนี้ผมยังรู้สึกแบบ ติดใจนะครับกับไอโซนสองที่ผมนั้นฆ่าตัวอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมจะพยายามก็ผมอัพเวลให้มันถึงเลเวลสิบนะครับและผมจะเอ่อเก็บเงินแล้วเราก็จะซื้อปืนอันใหม่โอเคป่ะผมว่านี่น่าจะเป็นแบบฤกษ์งามยามดีเลยที่กูจะไม่ต้องฟาร์มนะครับ แป๊บนึงเราไม่ต้องเปิด charm <laughs> เปิด charm เพื่อที่ตัวเรานั้น จะได้ฟาร์มง่ายขึ้น damage คูณสอง lucky charm โอเค สุดยอดมากเหมือนมันเป็นออร่าเหรอสำหรับใครคนไหนที่อยู่ใกล้ๆผมอะใช่ป่ะ ผมว่าน่าใช่เฮ้ยหรือว่าไม่จำเป็นวะคุณผู้ชมผมเริ่มเห็นแล้วว่าเกมเกมนี้นั้น เวล up ยากมากกว่าที่คิด เวล up ยากมากกว่าที่คิดตอนนี้กูยังอยู่เวลเจ็ดอยู่เลยหรือว่าบางทีถ้าเกิดผมมี damage charm แล้วเนี่ยผมจะสังหารเจ้าหมอนี่ได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิม ไม่เลย ไม่เลยมันยังเพิ่งครึ่งหลอดอะไก่ turkey ยัง reload อยู่ กดคลิกค้างเลยแล้วกันผมไม่แคร์แล้วทำไมมัน reload นานจังวะหรือว่าผมควรที่จะเปลี่ยน ไปใช้แบบของเก่าวะโอ้โหโอ้โห เลือดไม่ลดเลยคุณผู้ชม โอ้ my god หรือว่าผมควรที่จะซื้อลูกดอกอันนี้เก็บเอาไว้เผื่อว่าผมนั้นจะได้เวล up เร็วขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ซื้อเหยื่อล่ออันนี้เก็บไว้ด้วย
โอเค
มาเพราะฉะนั้นการยิงแต่ละนัดนะครับผมต้องยิงเฉพาะตัวที่มันติด mutation เท่านั้นในดูนี่หน่อยผมได้ moose ได้กวาง moose มาอย่างนั้นละบวก เอ็กซ์ พี กูสามสิบ ขอบคุณสวรรค์แล้วมันไม่มีตัวติด mutation เลยนะครับหรือว่าเราเน้นตกปลาก่อนมามามางั้นตกปลาดีกว่าตกปลาดีกว่า ผมอยากรู้ว่ามันจะเพิ่ม เอ็กซ์ พี ให้ผมแบบรวดเร็วมากแค่ไหน มี เอ็กซ์ พี แบบคูณ สองจุดห้า เลยนะผมได้เพลชับเพลครับเพลอะไรสักอย่างหนึ่งมา ดู เอ็กซ์ พี บุ้ม ให้หน่อยห้าสิบสามแลกกับเงิน หนึ่งพัน คุณผู้ชมครับ ผมว่ากูอ้วกแตกแน่ คือขาดทุนแบบอ้วกแตกเฮ้ยแป๊บนึงตะกี้มันขึ้นบนหัวมันสีสายลุงใช่ไหมโอ้ my god บางทีเนี่ยจะเป็นของดีเร็ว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  Yes yes ห้าเซนกราสอะไรสักอย่างโอเคผมเวลแปดละและตอนนี้เอ่อมันหมดแล้วคุณผู้ชมเบ็ดคูณสอง เอ็กซ์ พี ผมหมดแล้วมันแทบจะไม่มีตัวหายากเลยเรื่องไงอย่างตัวนั้นนะผมยิงได้ไหมวะโอเคยิงได้ เอาไบโน โอเคตายได้มาเท่าไหร่ ฮะหกสิบ โอเคกู give up ไหนดูดิ มันแปดพัน ในแปดพันผมว่า ผมขอถอนคำพูดนะคุณผู้ชมที่ผมบอกว่าผมจะฟาร์มจนถึงเลเวลสิบจริงๆแล้วกูขี้โม้มึงผมอาจจะถึงเลเวลสิบนะครับแต่ว่าในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าจะพูดก็พูดเถอะแต่กูนั้นไม่มีเวลาเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นจุด เอ เอฟ เค ว่ะ ตกปลาแบบ เอ เอฟ เค งั้นเหรอ What เกมนี้มันสามารถ เอ เอฟ เค ได้ แต่กูยังไม่เห็นได้ปลาไม่เห็นได้อะไรสักอย่างเลย ไม่คุ้มค่าคุ้มเวลาอะไรสักอย่างมางั้นเอาไว้ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆไม่แน่อาจจะมี part สองคุณผู้ชมแต่ว่าผมติดภารกิจไม่สามารถที่จะอัดยาวได้แต่เกมนี้เป็นเกมที่ดีผมว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบเกมแนว fish แล้วก็เนี่ยจะเป็นคำตอบของคุณเลยก็ได้